สวัสดีจ้า วันนี้มาปลูกกระชายจะเสร็จแล้วจ้า เหลืออีกไม่กี่หลุม ก็จะกลับบ้านแล้ว 4 โมงเย็นแล้ว วันนี้มาปลูกกระชายนะคะ ผลงานวันนี้ วิธีปลูกกระชายไม่ยากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ถอนต้นกระชายมาแล้วขุดหลุมไม่ต้องลึกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กลบเนี่ยค่ะ แล้วก็กดดินให้แน่นๆนะคะ ตรงโคนเขา เพื่อป้องกันไม่ให้เขาล้มนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเราจะใส่ปุ๋ยก่อนหรือว่าปลูกเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยก็ได้นะคะ ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยคอกเลยค่ะ ปุ๋ยคอก มูลสัตว์มีนะคะ ที่บ้านเรามีวัวเลี้ยงวัว ไม่ต้องไปหาปุ๋ยที่ไหนหรอกค่ะ ปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว ยิ่งใส่เยอะนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีค่ะบำรุงดิน หัวเขาจะได้ใหญ่ๆ เนี่ยนะคะ แล้วก็กดดินนะคะ ให้แน่นๆเลยค่ะ เพื่อเวลาฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยต้นเขาจะได้ไม่ล้มนะคะ กดไว้ให้แน่นเลย <laughs> นี่แหละค่ะ ผลงานวันนี้ก็ได้ปลูกกระชายนะคะปลูกกระชาย แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นข้าวโพด แล้วก็เอาดินนะคะ พูนต้นข้าวโพด เพื่อไม่ให้ต้นข้าวโพดเขาล้มนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ย รอบๆโคนต้นข้าวโพดเสร็จแล้วก็เอาดินนี่แหละค่ะมาพูนรอบๆต้นข้าวโพดเพราะว่าต้นข้าวโพดเขายิ่งสูงนะคะ บางทีโดนลมโดนฝนนะคะ ก็ทำให้ต้นเขาล้มได้นะคะเนี่ยค่ะ ผลงานวันนี้ไปถึงนู่น ต้นข้าวโพดนี่ปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะอยู่คนเดียวทำคนเดียวไม่มีเวลาเนาะแล้วก็วันนี้ผลงานวันนี้ก็ปลูกต้นกระชายนะคะ ส่วนต้นกระชายเนี่ยแม่ก็จะเป็นคนขุดมาให้นะคะ ส่วนเราตอนเช้าก็คือพูนต้นข้าวโพดเสร็จตอนบ่ายก็แม่เป็นคน ถ้าแม่ไม่ถอนต้นกระชายให้คงไม่ทันการนะคะเนี่ยค่ะผลงานของเรานะคะ วันนี้นะมีแค่นี้ค่ะ